ให้เอาลงบ่หรือว่าจังได
ลงเลยแล้วมาเอาลงมาสัมผัสกันอยู่ใกล้ชิดใกล้ชิด
อืม เอามาฟังเสียงดูคันใหม่
เอามาอันกล้องแล้วมาคอยจับให้อันว่าซอยปูนเนี่ยอุ้ยใช่ไหมเนาะใช่มันสั่นคือคนอันว่า
ใส่สะจับมาจับเอาไปเดี๋ยวซอยเพิ่นก่อนคนละข้างบ่ที่ว่าอะไร
อืม
เอาเอาลงเอาลงเอาเอาล้อลังมันตั้งลังตั้งดินก่อน
ตั้งมานี่
ตั้งลง
เอ
เฮ้ย
มามามา
อ
มันคือมีนี่
ติดติด
เสียงระเบิด
ไปสัญญาณไปสัญญาณ
ติด ระบบระบบไฟเด้คักเนาะไอ้ตาตาลีเด้เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี่เนาะมาเรียบร้อยเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโธ่รถคันงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกเลขมา
อ่าทางรถก็มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโดยสบายดีเด้อสบายดี
ขออภัยเด้อ
ได้อยู่มันบ่ได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เด้อเนาะ อ่า
นะโอ้ยกระบาบแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกระเช้า
หกเจ็ดเจ็ดทะเบียน
โอ้มาเบิ่งใกล้ๆ
เอ้าคือเอาคือกันกับของเจ้าแท้
อันตัวสิบสองนี่ได้
อืม
หกเจ็ดจุดหนึ่งสอง
ชื่อรถสนี่อย่ามา
อ่า
เลขเลขทางรถมันบ่เลขทางรถนอกซอน
บาปไม่ค่อยอยู่ เนาะ บาปแล้วจัก
หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเลขหยังหนึ่งสองนี่เลขมาบ่
เล็กมาก
ป๊าดโต
คือเหล็กจักรถน้องรถน้องซอนเนี่ยหนึ่งสอง
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นนี้ได้คันนี้เป็นนี้ได้
สองเก้าในเลขเอียน
น้องน้องๆก็สึกใจอยู่ว่าคันนี้
<laughs>
อืม
อ่า
ยังเช่ามึงเขายังบ่เช่าสั่นอยู่ได้
ฉันหนาวอ่ะ
ขันหนาวขันดีใจเนาะให้จะเป็นนุ่มเพิ่น
อ่า
สียังไงสียังไงเนาะพี่น้อง
เพิ่นเป็นนุ่มเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งหั่น
อ่า
คน
อ่าห้องเบะลงมา
เออ
โดยสบายดีเด้อสบายดีเด้อทำอะไรเนาะเออสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีเด้อลุงเด้อเนาะ
อ่า
น้ำเงิน
น้ำเงินดำ
โอ้
ตัดดำ
สีสีน้ำเงินได้เนี่ยเนาะ
ยักษ์ฮอนด้า เนาะเป็นเรียนปลาเผา
โอ
เรียบร้อย
้ เรียบร้อย Honda เวียดเนาะ
ปีสองพันสิบสอง
สองวันนะ
อืม
ตีนใหญ่แค่นี้เนาะ
เป็นไง
ตีนใหม่ๆเลย
เอาซ้ำสีซ้อนกันสามสี่
โอ้ตีนใหญ่คักนี่เนาะ
ไอ้ล่างอะไรนี่เนาะ
โอ
ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้น้องเพิ่นคัดทูเอาเนาะ
้ อ่า
โอ้มันก็ซ้ำนี่แหละรถมือสอง
อ่าอ่า
เนาะ
เบิ่งสภาพเบิ่งเสร็จจักมันก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียงจักเสียงหยังพุ่นแหล้วเนาะ
อ่า
ยังไม่อยู่ด้วยนะ
ว่าวนเหยียบกี่นี่
ไหนแม่น้องเอ้ย
อืม
เหยียบเต็มร้อย
ไม่อยู่
พี่พี่ยัง
แล้ว
เอานั่นมา
มึนงงอยู่พี่น้องเอ้ยแม่เรา
เอาสไลด์เอาอันนี้ยังโมเมนต์แนวล้างรถน่ะ
มาพี่ติแม่ อ้าโตบาดนี่
โอ้ย
ไอ้หนุ่มเรามา
ยืนงงอยู่เราก็ได้
อืม
เรื่องแน่ยังนี่บ่เรา
เออเรายังงงอยู่
จากเรายังงงน้ำรถจากยังงงน้ำหมาแล้วอยู่เดี๋ยวนี้
เนาะ อ่า
บาปมาแล้วเราเป็นโทษแล้วข่อยบัน
<laughs>
เออ
โอ้ยหาซื้อยามาให้เราก่อน
เออ
เอานั่นปั่นจอดทุ่มเอา
เนาะ อืม
มันบ่ได้เรานอนที่นี่
บ่เห็นซ้ำข่อยก็คือว่า
เดี๋ยวบ่เห็น
อันสบายดีนะแม่เด้
ยินเสียงรถรถเสียงเบา
อ
อืม
โพดมันบ่ได้ยิน
ได้รถมาใส่แล้วว่ะทีนี้ไปใส่ก็ไม่ได้ยืมพี่ยืมน้องแล้ว
เนาะ
ให้เอาลงบ่หรือว่าจังได
เอาลงเลยแล้ววะ
มาเอาลงมาสัมผัสกันอยู่ใกล้ชิดใกล้ชิด
เออ เอามาฟังเสียงดู คันใหม่น่ะ
ไอ้บอกไรเอามาอันกล้องแล้วมาคอยจับให้อันว่า
อืม
ซอยปูนเนี่ย
อืม
อีชแมนเนาะชแมนสั่นคือคนอันว่า
อ้าว
เอาไม่กันสั่นกัน
ใส่สะจับมา
เอา
จับเอาข่อยเดี๋ยวซอยเพิ่นก่อนคนละ
เอาเอาเอา
อืม
ข้างบ่
เอา
ที่ว่าอะไร
อ่าเอาเอาลงเอาลงเอาเอา
เอาเอา อ๊บ
ล้อลังมันตั้งตั้งตั้งดินก่อน
อ๊บ อ๊บ
พอพอพอเอาลงตั้งลงมาดิ
ตั้งมานี่ เอ
บ่ฮะ
วาง
อ
ตั้งลง
วางวาง
มันก็มีนี่
เออนั่นแหละตั้ง
เสียง
ติดติด
ลง
ระเบิดบ่
ไปสัญญาณ
ติด
โอ้เสียง
ไปสัญญาณเสียงระเบิด
ระบบระบบไฟเด้
ได้อยู่แล้ว
คักเนาะไอ้ตา
แม่นบ่
มามามายับเจ้ายับ
ตาลีเด้
อืม
จะดังติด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 
ถอยลงมา
ครับเออ้
โอ คักคักคัก
นี่แท้นี่เนาะ
เนาะ
แน่นดีเนาะอ่า
โอ้มันยังไงนี่คือขี้ข้านเทเตะกันเลย
ฮะ
แต่แต่แต่ขี้ข้าน เออ
โอ
ไฟเดี้ยวได้นะไฟเดียวได้หลังติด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 อ่ะ
หมดไหม อ
เรียบร้อยื
ม
อ่า
อ่ะคือดังแบบขี้ข้านเนาะ อืม
สำนี้แล้วเนาะ
อืมบ่แม่นแก้รถใหญ่เนาะ
อืม
<laughs> เออๆ
เบิดบัดเบิดเบิด
โอ้ โอ้เสียงนิ่มขนาดเนาะ อืม
มาอัดทอคือน้องสอนเฮ็ดมือ
อ่ะโทรบ่
อืม
ลุงสอนเราเห็นนั่นนะเห็น
เดี๋ยวอย่าอย่าไปใส่เกียร์นะ
พิสูจน์เด้ว่า
สูตรเบิ่งว่ามันแน่นบ่
ควันมันดำหรือบ่ดำ
เจ้าเจ้าโหลงพังอยู่นี่จ้ะ
หือ อืม อืม
โอ้
อ๋อ
ไหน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 
บ่จักจัก
อืม
คือว่าแท้แท้อยู่
อืม
การต้องสอนเหรอโอเคเนาะ
เออก็มันก็บ่บ่นิ่มคืออันว่าอันรถใหม่นะเนาะ
เสียง อา
หน่อย
เป็นรถมือสอง
โอ้
อ่าให้จำลูก
โอ้กุญแจสองดอกเลยเนาะคักแหล้ว เอาเมี้ยนดอกหนึ่ง
แล้วมันจะมาให้มื้ออื่น
เอามาให้มืออื่นเนาะ
รถรุ่นนี้มันมีกระตาเนาะ
อืม
บ่มีบ่มี
ต้องไปเจาะแต่งให้อีก
อืมไปจ้องเจาะแต่งใส่เนาะ โอ้โดยๆเนาะอา
ได้แล้วได้แล้ว
โดย
ไอ้คุณแม่มาเบิ่งมาลูกมาคัดเบิ่งแม่เอ้ย
พุ่นพุ่นโยไปพุ่นโยไปพุ่น
ฮะ
มาน้องหัวมาโยโยไปให้แม่พุ่น
เอาเงินก่อสร้างไปมาฮอดถึงแล้วบาทนี่
อืม
โอ้ย
คำมาคูณ
เฮือนเพิ่นเข้าเฮือนบาดนี้
อืม มาค้ำมาคูนได้เนาะ
คูณไป
เอ
ง่ายมาง่ายแล้วบ่ของไว้ค่าแล้วเนาะ
อ ไปใส่สะดวกสบาย
เข้ามาที่นี่เราบ่ได้
พอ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 ถอยถอย
ใช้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 ไปให้ไปของน้ำเลยบ่
อ้อ
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ยเนาะ
เรายันสีรถป้าบุตรอก
ว่ายามยามกลางคืนเอาเข้าพู้นบ่ห้องน้ำบ่
แม่ไปยืนเฮียงอันลูกกูแม่
เก็บไปใช้บาทนี่เนาะ
ห้องน้ำได้เขาว่า
ไปยืนเฮียงลูกกูแม่
เอาเข้าห้องน้ำสิซื้อกระแจเอา
แม่
ต้องซื้อกระแจมาอันไอ้เฮ็ดหูกระต่ายเด้
อ๋อแม่นแล้ว
เอาหูกระต่ายมา
ลูกกระต่าย
อืม
เอาขึ้นเทิงรถไปยัง
โอ้โห โอ้ขึ้นเทิงแล้วก็เวลาสิขี่ก็
เอาลงมา
จมลงมาอีกติ
เอาเชือกแล้วย้อนขึ้นย้อนลง
โอ
แต่ละมือก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเอารถขึ้นเอารถลงกันซ้ำแล้ว
้ย อา <chuckles>
มักอยู่บ่แม่มักอยู่บ่
เอาห้องน้ำแล้วมันมันวางอยู่มันได้ไกลอยู่
โอ้
งามอยู่เนาะ
อันในเฮือนนี่บ่เคยมีมีใช้จักเทื่อบ่บ่มีเลยตั้งแต่น้องๆยังน้อยก็บ่มีบ่อันนี้คันแรก
อืม
อ๋อแต่เฒ่าพ่ออยู่ก็บ่ได้มีใช้
คันแรก ในเฮือนเลยนี่เนาะอ่าคักอีหลีนี่เนาะเมื่อนั้นเจ้าเจ้าขี่อันของอันนั้นเจ้าอันคันสีแบบนี้บ่ที่เจ้าไปส่งแม่เจ้าน่ะ
คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าตัวนั้นมันสีเอิก
สีดำ
สีนั้นสีเป็นสีขาว
อ๋อคันนั้นสีดำบ่อืม
อันนี้เขาเรียกสีหยังนี่
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้ม
อ่าห้องน้ำเงินน้ำเงินเข้มแล้ว
เข้มบ่
ของน้องสอนนั้น
ก็ดำตัดดำเนาะ
น้ำเงินน้ำเงินอ่อนสีซิว
แต่
อืม
แต่สีน้ำเงินตัวนั้นมันสิเด่นกว่าเนาะ
แม่นมันมันแจ้งกว่า
แบบว่าแบบว่ามันแจ้งกว่า
อันนี้มันสีเศร้า
อันนี้มันน้ำเงินตัดดำอันนี้นี่ขั้นที่สองแม่นว่าที่ไปเบิ่ง
อืม
แม่น
อืม
งามงามพี่น้องงามแล้ว
คักอยู่คักอยู่ได้การได้การ
เนี่ยเนาะ อ่ารถมือสอง
ใช้ให้ตู้แม่ลองขี่ยังบ่
อ่า เออระบบเป็น
เอาบ่เป็นบ่
อืม
คันซ่อนนี่พอได้อยู่เนาะแม่เนาะให้ลูกสาวขี่แล้วก็อันแม่เป็นคนซ่อนอ่าทั้งหลังเนาะ
น้องหัวกับน้องจันนี่เป็นเป็นเบิดบ่โอ้ดีแล้วซะเนาะ
อืม
ใช้ฉันลอง
ไปใช้
น้องหัวเป็นคนขับน้องจันเป็นคนซ่อนแล้วก็แม่เป็นคนซ่อนมึงโยสามคน
อ่า อ่า
เออลองพากันไปบัดเนาะ
ลองลองลองมึงโย
อ่า
เออเอาเอาเอา
ได้บ่ได้บ่
ไล่บ่
สามคน
ได้บ่
ได้ได้ได้มันมันต้องได้เด้เนาะซื้อมาให้ขี่สามคนได้นี่
แม่ลูก อืม
บางเทื่อไปซี่ได้ก็ต้องมาสองรอบบ่
เอาเดี๋ยวจังล่างเอาใหม่
อืม
พอรถเพิ่นล่างบ่ได้ใส่น้ำหืดน้ำยามันก็เลยบ่ได้เงาปานใด
ขึ้น
เอาแม่ขึ้นแม่ขึ้นขึ้น
แม่แม่ขึ้นก่อน
แม่ขึ้นก้อนเย็นแม่ตก
น้องจัน น้องจันอยู่ตามหลังเออ
พาพาแม่ไปลุยตมเด้อ
เออ โอ้นั่งสามคนจะสบายตีนบ่มีนั่นเลยเนาะเอ๊บ
โอ้โอ้ เออเออไปแล้วบาทนี่ไปเวียกแล้ว
โอ
อ้
ไปืสวนไปสวน
มโพด
ไปสวน
สบายเนาะ
ไปเลย
นิ่มเนาะเสียงเนาะ
เสียงนิ่มเนาะ
โอ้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 
โอเคอยู่
เฮ้ยเฮ้ยห่วยห่วยขาเราสั่นซ้ำ
บ่อย่าเลยอย่าเลย
เก่งอยู่เบิ่งคน
<laughs> โอ้เรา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 เสียนแล้วนะนี่
โอ้สายซิ่งอยู่สายซิ่งอยู่
เราเราเสียนแล้วน้องหัวนี่
โอ้ยเฮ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 ้ย้
โอ สายชิงลีเหรอนี่เนาะข่อยย่านออกทางดำนี่ย่านบ่ให้ไผแซงเลยขอเบิ่งน้ำมันนี่
โอ้เสียงนิ่มพี่น้องเอ้ย เสียงนิ่มเสียงนิ่มเนาะครับ
อืม
แล่นมันก็บอกอยู่ที่ออกอยู่
เรียบร้อย
บ่เจ้าเรียนนะบ่อยู่ทางนี้
แล่นแล้ว
ร้อยบ่
อ่าอ่าปีได้นะ
ร้อย
โอ้คักแล้วซะเนาะ
โอ้ผมกล้าแล่นร้อยซับเมื่อกี้นี่
โอ้บุญ ปีได้นี่นะปีสองพันเท่าไหร่
อืม เผลอๆเผลอๆ
ปีสองพันสอง
ได้ร้อยบ่แม่นร้อยสิบพู้นจักเขาว่า
วะ
ราคาเท่าไหร่
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านกีบ
อืม
บ่มีปลายวะ
สิบห้าล้าน โอ
สิบห้าล้านห้าแสนแล้วรุด้ให้สิบห้าล้าน
อ่าๆ
ถือว่า
บอกเคยซื้อมาตลอดอยู่
คันว่าปีใหม่มันแพงขึ้นเนาะ
แม่นอิงตามปีต่ำลงกับยี่ห้อเดียวแต่ว่าต่ำ
โดยตามปีมันเนี่ยบ่แม่นว่าโอ้คือซื้อ
อืม
ลงกับต่ำ
ปีต่ำแต่บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยอ่าราคาสิบห้าล้านนี่มันก็ได้ปีสองพันยี่สิบสองปีสองพัน อ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ก็แพงขึ้น
ปีใหม่นี่ก็สิสติกเกอร์ก็สิใหม่อีกเด้
โดย
ผมให้เอาบาท
เออ
อ่าเนาะ
เห็นบ่น้องสอนเพิ่นเฮ็ดมือเอา
นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
หอมหอมแก้มเพิ่นนะ
อ่า
เออ
<laughs>
โอ้ย น้องจันหอมก้นมันบัด
อืม
ถูกเอาถูกเอาเอา
น้องน้องน้องสาวเด้อนี่เนาะ เออ
เอาไว้เป็นรถครอบครัวเด้อเนาะบ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่ง
อืม
เนาะใส่
เนาะ
อืม
น้ำกัน
ซื้อให้ซื้อใส่ในครอบครัว
อยู่เรือน
เนาะ เออบ่แม่นว่าว้ายของน้องจัน
อืม อืม
ของน้องหัวบ่แม่นเด้อ
เป็นรถมูล
ใส่นำกัน
รถมูลเนาะ
อืม
อืม
ใส่ในครอบครัวเนาะ
รถมูล รถมูลรถมั่งอะไร
ไปหันมาดีก็ง่ายขึ้นว่าง่ายซะ
อยู่เรือน
สะดวกสบายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หนาวแห้งเนาะแม่เนาะ
อ่าอยากไปเซเซโปนก็ขี่รถเจ้าของไปเลย
น้องเอ้ยน้องมาเอา นอนเมื่อกี้นี่
แม่
โดย
อืม ใช้ถังน้ำมันใหญ่อยู่บ่
จักร Honda เนาะ
โอ้ใหญ่เนาะถังน้ำมันเนาะ
จักร จักรไทย
น้ำมันเบิดบ่
ระวังเด้อระวังเด้อ
มันเบิดบ่ เบิดแล
เต็ม้ถังเบิ่งนี่
ว
ก็เจ้าแฮ่งบ่ให้อัน
บ่มี เอาหน่อยเดียว
โอ้
เต็มถัง
โอ้น้ำมันอยู่นี่บ่ได้เป็นสีแดงคืออยู่บ้านเราเนาะ
บ่สีเหลือง
น้ำมันเวียด
คือ
ส่วนหลายน้ำมันเจ้า
คือ คือน้ำมันแบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่อันนั้นเด้เพิ่นบ่ผสมสีมาเด้
น้ำมันเวียด เนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิใช้แบบนี้เลย
คืออยู่อยู่ฝั่งไทยแบบหลายสีเด้
แม่นหลายสี
สีเขียวพร้อมติ
สีเขียวสีเหลืองสีหยังก็มีเขาเจ้าอ่าอันเขาเอิ้นน้ำมันเอ่อหยัง เขาเจ้ามาแปรรูปใหม่
มีแต่ทำให้เบิ่งเบิ่งมานี่เนาะนี่ได้ฝาก
ที่สำคัญก็น้ำมันเครื่องมันหั้นแหละเนาะรถน่ะ
เบิ่งเกี่ยว
ถ้าเป็นไปได้ก็
เปลี่ยนเลยเนาะ
อ่า
เป็นเปลี่ยนเลย
แม่นถ้าถ้าน้ำมันเครื่องมันมันขาดมันอยากอยากเพไวรถลูกสูบมันหั้นแหละ
นั่น แจ้งว่าเปลี่ยนใหม่เด้อ เพราะว่ามันมันมันโอ้โหเขาขี่เบิดหลายปานใดนะเปลี่ยนเอารถ
เนาะ เปลี่ยนใหม่รถ น้ำมันเครื่องน่ะมาอยู่กับเราน่ะ
ขี่ประมาณสองสามเดือนอีกการเขาขี่ไกลขี่ไกล
อืม แม่น
รู้สึกเอาแล้วมันโดนก็เปลี่ยนเอา ถ้าบ่เปลี่ยนมันสิเปไว้
การบำรุงรักษารถอันนี้มันมันก็บ่ยากปานใดดอกแค่อันอันนั้นซื่อ
เป็นเรื่อง
เย็นเข้าเย็นเข้า
ๆอา
แม่คือไปยืนไกลแท้มายืน
เออ
อา
ใกล้ๆเนี่ย
เนาะ
เนาะคือห่างเหินอีหลีนี่
พี่มาพี่ โอ้มา
เออ
ไป
ยืนใกล้ๆรถนี่สิถ่ายรูปน้ำนี่
เออ
มาไว้มาไว้
มามาจ้อๆ
เออ
เอามาไม่พี่ไม่
มาจ้อๆ
<laughs> มาเจาะๆมาใกล้ๆมาใกล้
พี่มาเนาะมันบ่แม่นมันบ่แม่นรถดินเด้นี่พี่น้อง
มามาจ้อ
ของ
ๆเออ
คุณเจ้าอีดีได้นี่เนาะ
ๆมา
อืม
ซื้อให้อัน
จ้อๆเด้อ
อ่ามาใส่
อืม
เอ้า เรียบร้อย
คักแล้วคักแล้วบาดนี้งามแล้ว
อยู่กับลูกกับผัวตะกี้ก็
เนาะ อืม
มีรถอยู่บ่แม่เจ้า บ่มีบ่
เกียนได้มีบ่ เกียน
เพิ่นบ่ฮู้จัก
บ่รู้จักเกียน
โอ้
เกียนเกียน
งัวเกียน
บ่รู้จักเกียนอีกแล้วนี่ก็ได้
เกียนเนาะบ้านเฮาเอิ้นเกียนเกียนที่ว่าเพิ่นเอาใส่งัวนะแม่
อืม
งัวแก่น่ะ
ที่เอางัวใส่สองตัวเลยก็อันนี้ไปนะแม่อันอัน
บ่มีบ่
เกียนใหม่นะแม่
อยู่อยู่แถวบ้านสำเราบ่มีบ่
บ่มีเนาะ
ว่ามันบ่มีมันบ่มีนาคือเฮาเด้
แม่น
อยู่อยู่บ้านเฮาเพราะว่าใส่แก่ข้าวเนาะ
โดย
แต่ว่าอันเอ่องัวสองโตวเนาะงัวเกียนว่าซั่น
โดย
เฮ็ดอยู่ได้
คุมเมอร์นี่ห้อยสี่ล้อแล้วคุมเมอร์
แบบวิธีทางแม่
อืม
มีมาหับมีหยังบ่หับรถหับหยังมีบ่
เอ่อ
เฮ็ดจังได๋สวัสดีเอาน้ำอบน้ำหอมเนาะมาหดแล้วเนาะเออใช้แม่บ่ได้แต่งบ่
อืมหับสมาชิกใหม่แล้วนี่เนาะ
ได้ซะเนาะ
แกงหน่อไม้แล้วมาโย
อืม
อ่า
มื้ออื่นก็ได้เนาะ
อ่า
เป็นมาเอิญก็ได้
เพิ่นมาเมื่อยๆเพิ่นพักผ่อนก่อน
อืม
ถอยฮ้อนอยู่
แม่ยังฮ้อนอยู่
แม่น
ปลูกวันเสาร์มันสิดีอยู่
ฮะ
ปลูกวันเสาร์
ดีเบิด
อืมขึ้นอยู่กับคนขับขี่
อืม
ดีเบิดเลย
เออเห็นบอกคนขับขี่บุรีเหยียบม้าเมื่อกี้นี่นะ
อืม
เอ้า
แต่เรายังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้แล้ว
เออ
อ่าแต่ว่าหันคานะอาจสิฮักอยู่แต่ว่าเฮาเฮาก็เบิ่งเอาแหละ
ผมผมนั่นเสร็จผม
บ้านมีบ่ล่ะบ้าน
เนาะ
เอ้า
สิโปนไปหาซื้อยาใหม่เราก่อน
เอ้าเนาะ
ซื้อสิด่านเลยเนาะมาล้างรถแล้วเนาะรู้สึกว่าหิวได้บาทนี่เนาะ
โอ้อากาศเย็นๆนี่ข้างแรก
มียังมื้ออาหารเจ้า
เก่งด้วย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงกระบังเนาะแซ่บ
เชื่อนว่าสิไปซื้อซินาด
ๆอืม
ซั่นก็
หมู่คู่อยู่ครบแล้วก็เพราะว่าพ่อมันก็อยากเลี้ยงกินงานนำแน่นะ
โดยโดย
เลยกิน
แม่นุ่มเคยกินซินาดอยู่บ่แม่นุ่ม
อืม
บ่เคย
อืม
ไล่รถใหม่พร้อมสิได้กินซิดาดนำมื้อนี้เอาพี่น้องเอ้ย
เอาเอา
ต้องพอเพิ่นยังบ่ได้ฮู้เลยเนาะมื้อหน้าคอยไปก็บ่ได้ฝากบอกที่พ่อบอกซะเนาะไปมื้อหน้าสิบอกเพิ่นดีใจนำเนาะอืม
สิว่าสิว่าพอเรายังขนาดข่อยเจ้ายังบ่บอก
อืม
อืมเนาะ
เนาะมันสิเสียหลับ
โอ้โหเห็นว่าก็ได้
มาฮู้ตอนพี่เล็ดตอนเอารถมาแหละเนาะ
เออ
คอยฮู้อยู่เมื่อวานเราก็ซิบบอกคอยอยู่หน่อยหนึง
ไปแล้วมันน้องมันสิฮู้นะเนาะ
นี่ก็ตื่นเต้นเนาะจนสั่นเนาะอยากจะเราจะเราสั่นหนาวจะเราสั่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจ
ซ้ำบวกกันบ่น่ะ
ยังสั่นหนาวและลาย
อืม
แรงนอนรับ
สั่นหนาวนะน้องจัน
แต่เฮาก็ยังสั่นหนาว
ล่างมา
อืมหนาวหนาว
เด้อมื้อแรงให้เด้อจักบาทสามตัวตรง
เอ้ยแม่นได้นี่เนาะลาวเฮาได้นี่เนาะเฮ้ยลองมึงเลยนี่
หกเจ็ดเจ็ด
อืมโอ้เจ็ดเจ็ดมันออกแล้วงวดน่ะ
เหยียบมาเมื่อกี้นี่
ต้องต้องตัวนี้ต้องตัวนี้บ่ตัวนี้กับตัวนี้
อืม
เขาว่า
ที่บาท
สองสองเก้ากับ
สอง
สิบสอง
หนึ่งสอง
เจ็ดเออ
หกเจ็ดเจ็ด
โอ้จัดไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปที่ว่าคอหวย
อืม
เนาะ
อ่ะบัดทีนี้แหละอัน
อ่า รถ
เฮือนเฮามันบ่มีคอกมีหยังไงสิอ่าเฮ็ดได้แสดงเวลาเก็บกันคือ
เสียของนำไปยอมคนในชีวิต
เดี๋ยวผมออกไปซื้อให้เลยก็ได้เนาะเอาไปซื้อ
เอา
หูกระต่าย
เอาหูกระต่ายก็ให้พ่อน้องอันนี้เด้
มีมีนั่นหมุนอ่า
ไข่ควงเนาะ
ไขควงไขควงแสงหมุนเข้าไป
อย่านอนก็นอนมารับได้แมลงเนาะเออนอน
คิดน้ำรถพุ่นแหละ
นอนบ่รับบ่แม่นหยังไงหนาว
ย่านรถเทียในพนันเนาะ
นี่ขี่ขึ้นขี่ขึ้นคันไดดิ้งก็ได้อยู่ที่
บ้านนี่แม่
ขี่ขึ้นคันไดดิ้ง
รถนี่ เขาปะไว้มันมีเฮียมีเสียมีเสียอยู่บ่
เสีย
เสียคือกันเนาะ
เสียเรื่อย
เพิ่นนาบาวนี่ก็ส่งคันเลย
จองคันเสียเลย โอ้ยมันบ่ไหวซะแบบนี้นะ
คือรถ
ต้องต้องดูแลอย่างดีเอาเอาอันข้องโซ่พร้อมน้ำเนาะ
มันเอาไปขาย
ล็อกจากนี้
อืมดอกต้นนั้นน้ำอืม
คือซื้อมาให้
คันว่าคือแบบรถเรามี
ล็อกโซ่
ซื้อหยังสิแบบ
อืมล็อกโซ่พร้อมและโซ่สีใหญ่ๆนี่
ทางนี้เพิ่นใช้รถเวียดอย่างเดียวเนาะ
แห่งย่านกันเลยเนาะ
ป้ายนี่คือแบบมาแบบนี้เลยนี่เนาะ
อันนี้เพิ่นอ่านนี่ได้เฮ้ย
หืม
เป็นเมืองเลยเมืองของอันเวียดนะ
งามมากระทุนนะ
แขวงนะว่าไงคือแขวงคือเฮาเนี่ย
เห็นน้ำหูแล้วว่า
ตัว Y Y สาม
หูบ่ทางพอบุญธงคนเด้อ
อืม
ซอยเพื่อนซ่านเจ้านี่แหละก็เลยว่าชุมเจ้าบ่มีผู้ชายเนาะที่ซอยหาเงินนะคำมันก็เลยอยากซื้อพาหนะคันนี้นะให้เด้อเออ ดีใจในเวลาเนาะพองทราบว่าความฝันอยากได้ห้านค้าขายแล้วก็ก่อนจะได้ห้านค้าขายต้องได้รถก่อนด้วยว่ะยังบ่ฮู้ได้วองเช้านี่ยังบ่อยู่สกิปอยู่เช้านี่บ่ฮู้บ่คิดบ่ฝันเลย
ไปบอกอยู่ไกลขึ้นเฮือนเมื่อเช้านี่
อ่า
อืม
สิมีโชคใหญ่เข้ามา เจ้ายังไปไล่มันลงเนาะ
เวลามันขี่สิขึ้นเลยแล้ว
ขี่ก็เซ็ตเอาเนาะจ้ะเนาะ
เออไก่น้ำโชคนะตัวนั้นไก่ตัวแม่น่ะชื่อไว้เด้อตัวใดเมื่อเช้านี่เห็นอยู่
อืม
อืม
ขนาดป้าให้มันขึ้นอย่าอย่าไล่มันลงเด้อ
ขี่ก็ต้องลาก
<laughs>
ขี่ขึ้นก็ต้องลาก
เอาไก่นำโชคเออ
เนาะ
แสนดีใจพี่น้องมื้อเนาะสิหับรัวมื้อใดหับควันแบบว่าดีดีเนาะ
กะจิคล้ายๆคือกันบอกอ่ะน้องน้อง
นี่สลอง
น้องหัว อันคือกันบอกกับบ้านน้องสอนสิคือแบบนั้นอยู่บ่
จำจำผีคือกันติ
เออ
นั่นน่ะ
ไก่ตัวหนึง
จำคือกันเนาะอืม
คู่เนาะ
แล้วไก่บ่ไล่หาซื้อมานี่บ่ทันได้ลูกซับ
เอาแล้วไก่
เอาไก่ทางอื่นบ่
ไปซื้อเอาตัวอื่นเนาะ
บ่คันว่านั่นก็ซื้ออยู่เซฟโปนก็ได้ไก่หั่นน่ะ
อืมไก่ที่เขาเจ้าอันนั้นเด้
ไก่ดุงกับไก่ปลาเทานั่นแหละ
เออ
สองตัว
แต่เข้ามาตอนแรกๆชุมลูกเข้ามานี่แม่นุ่มคิดว่าสิมีแนวดีๆเข้ามาสิอยู่บ่ตอนแรกๆความคิดแม่นะย่านอยู่บ่แม่นุ่มตอนแรกชุมลูกมามันย่านอยู่บ่
ช่วงนี้มายังได้เนาะมาแล้วก็เอาลูกสาวเราขึ้นรถมาพี่เลย
อืม
ชิโอ้ยลูกสาวเขาได้ผัวแล้วไปจักเนาะ ขายออกแล้วว่าซั่นเปิดพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่นชัดเนาะเป็นผัวได้ผัวอีกพี่น้องเนาะได้รถได้เฮือนเนาะผัวเพียเนี่ยก็จะพาคิดก็ได้เนาะตั้งใจสร้างความฝันให้ครอบครัวก่อนเนาะอยากตั้งห้านให้แม่อยาก
สมมุติว่าได้ผัวปุ๊บนี่ต้องไปอยู่เฮือนผัวนะ
แม่น
แล้วแม่แล้วก็ต้องลำบากอีกบัดนี้เพราะว่าหยังลูก
ลูกเอ้ยอยู่ในเฮือน
เอาลูกเคยมันอยู่เฮือนบ่ได้บ่แม่
บ่ได้ก็ย่า
บ่ว่าคันสมมุติว่าเอาเอาลูกเขยมาอยู่เฮือนนี่ได้บ่แม่ฮีดชุมเจ้า
เอาไปเต้
เต้อันนั้นน่ะ
ได้
ว่าได้ลูกเคยอยู่
ถ้าแบบ
อยู่เดียวนำ
ทางฝ่ายซ้ายเพิ่นยินดีมาเลย
อ๋อส่วนหลายน่ะส่วนหลาย
ส่วนหลาย
อยู่ทางนี้น่ะเขาบ่อยากเป็นเขยสู้
เขาเขาแบบว่า
บ่
เขาฮู้อยู่แล้วเนาะเขามาอยู่พี่เป็นแบบนั้นเนาะเขาก็เลยบ่อยากมาอยู่เนาะ
กี่ท่านบ่ได้นอนเว้น
บัด
มันมันบ่คือ
สะดวกสบาย
อืมบัดเมื่อเมื่ออยู่เฮือนเจ้าของอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดแล้วก็อย่า
แม่น
บัดบัดชุมเจ้าสิเป็นหนักบัดนี้เนาะ
พ่อแม่ผู้ชายเขาเจ้าก็บ่อยากให้ลูกลูกชายเขาเจ้ามาพร้อมมาแม่เนาะส่วนหลายเนี่ยเขาเจ้าแต่งลูกไผ่มือเฮือน
แม่นแม่น
แต่งลูกไผ่มือเฮือนแล้วก็อ่าให้ลูกไผ่มือเฮ็ดเวียกให้กินอ่ามันมีส่วนหลายนะพี่น้อง
แม่หักแพงแม่นั่นแหละไปเฮ็ดเวียกให้แม่อยู่เพิ่นผัวไปเฮ็ด
นับมือนับเท่าเนาะพวกเราจะนอนตัวพอมันออกมาแล้วเนาะอีกสองปีป่ะ
สองปีเนาะสองปีจองจองปีป้ายเนาะ
เก่ามีสิบเอ็ดปีเนาะสองปี
ปีเฒ่า
โอ้ยยังบ่ยังยังบ่เฒ่าติ
ใกล้ๆกับแม่นุ่มนี่นึกว่าแม่นุ่มมาเป็นเอื้อยได้
ฮะ <laughs> โอ้ยเนาะเออ
บ่ได้ว่าหยอกแต่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าบ่หยอกผู้อื่นเขาก็เขาเจ้าก็เครียด
หยอกเราเราก็บ่ให้เด้น้องหัวเนาะ
ยิ้มเบิดมือเบิดคืนแล้ว
อืม
คือ
มื้อแรกนี่บ่ฮุบแล้ว
น้ำใจของแม่เองอะไรเด้อที่ได้แบบนี้กับทางผู้ใหญ่เพิ่นแนมเห็นเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เชียร์เนาะก็คือย่องย่อคือน้ำจิตน้ำใจของเจ้าหั่นแหละเนาะกวงกวงเนาะอ่าก็คือบัตรได้หน้าได้หน้ามาคือกันนะแม่เด้อเพราะว่าเพิ่นเอาฝากว่าอยากให้แบ่งปันเนาะคือลูกพี่กับน้องเบิดที่นี่ก็ใส่น้ำกันเนาะก็แบ่งหั่นแหละแบ่งแบ่งเนาะ
มาหยิบมายืมก็นี่เนาะ
ใส่นำกัน
โดย
เนาะ
บัดเพิ่นบัดโตซะว่าง่ายๆเฮาก็อาศัยเพิ่นเพิ่นก็อาศัยเฮามันอยู่นำกันแล้วมันจัง
ถ้าครอบครัวเพิ่นเนาะเฮาตาเบิ่งก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะมายามใดก็บ่กินข้าวก็มีแต่ว่าคาลับเนาะบีบบังคับกันกิน
อืม
คลำบ่มื้อนี้กะ
บ่กินแล้วก็คลำได้เนาะโอ้ต้องกินแล้วซะ
ซื้อหมูซื้อหมูกระทะมาให้เจ้ากินกินเด้อบ่กินคลำนะ
อืม
ต้องกินนำแม่เนาะโอ้มาฮู้จักกับแม่นุ่มเกือบสองเดือนได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เคยได้เห็นเรากินข้าวนำกันจักเทื่อ
อ่า
บ่เคย
เคยบ่อาจารย์
กินแล้วกินแล้ว
อืม
มีแต่ลักกินผู้เดียวอยู่เพื่อน
แต่มื้อนี้นี่ต้องกินแน่เนาะหมูกระทะมันต้องอ่าชมแซวเนาะบ่
แม่นแม่น
อันนี้ กินได้อยู่แล้วว่าแม่กินน้ำซุปลูกได้อยู่แล้วเนาะยันว่ายันว่าแม่คลำอ่าแนวอื่นน่ะนะ
มันแม่อิ่มเนี่ยก็แล้ว
<laughs> มีแต่มีแต่อิ่มอิ่มก่อนเออมื้อนี้บ่เพิ่มกินล่ะ
บ่ช่วงดอกเบิ่งว่าสิบ่ช่วง
อืม
บ่บางเทื่อ
เพราะว่าเราสิเตรียมคำบอกไว้เด้ว่าแม่ได้แม่อิ่มแล้ว
มา
แม่กิน
อ่า
อ่า
แล้วเผื่อได้เผื่อคำก็หิวแล้วเนาะ
เบิ่งไปเบิ่งมาแม่เราสิน้อยกว่าน้องๆเพิ่นอีกนะไปเบิ่งแม่จักปีเลย
แม่นะสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
เว้าอีหลี
อีดี
แม่น่าจะกลัวอยู่นะเฮาอ่ะกลัวอยู่ดอกประมาณห้าสิบนี่แหละ
ห้าสิบนั่นแหละแม่ก็
เพราะว่าลูกลูกคนใหญ่แล้วอันที่เอาผัวอยู่วันนั้นว่าแก้งหลวงหันอายุเท่าไหร่ใช่ไหม
เราเออสามประมาณสามสามสี่ประมาณ
อาจจะสามจะสี่แม่มีมีมีเอากับแต่พอแล้วแม่อายุเท่าไหร่
สิบห้า
อืม
บ่ดอก
เอาเอาตะลูกนั่นเอาสิบห้าเนาะ
แล้วเช้าเช้าเช้าห้าแล้วแม่
อ่าแล้วเอาอายุหลายเติบผมเห็นว่ามันคนละอย่างแม่กับลูกกับคนละอย่างว่าบุญอ่าน้องหัวงามน้องหัวก็สิมีคนจีบอันว่าไว้แน่หรือว่าบ่ซั่นก็ดื้อเองซั่นน่ะ
เอาเอาเนาะ
แม่เราแต่เรายัง
เรียบร้อยลงเรียบร้อย
เออเราจะเล่าบุรีนะ
อ่ะมาฮอดเทือนฮอดซานฮอดอ่า
สิลงเพื่อนนี่ก็สิลง
งามพี่น้องเอ้ยเนาะรถก็ได้
เพิ่นก็ถามน่ะสิไปไสมาหันมานี่
ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะมีแต่เอ่อถ้ามื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นสิเอ่อผูกแขนต้อนรับพี่น้องเอ้ยเนาะมาอยู่มานำ
ได้แก่ขอแสดงความดีใจนำเด้อ
เนาะอ่าดีใจนำดีใจนำ
ขอบใจทางทีมงานและขอบใจทาง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมาแล้วเนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งส้มเชียร์ให้ก็
บ่ได้
บ่ได้
แม่นแม่น
เอฟ ซี เพิ่นทั้งหลายน้องเขาไปอ่านด้วยตนเองเนาะ
โดย
คอมเมนต์ก็มีแต่ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ย้อนเชียร์อยากให้น้องมีเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่เชียร์ก็เจ้าก็บ่ได้คือกันได
ให้อีกแล้วให้อีกแล้ว
บ่ดอกบ่ดอก
เอาฝากขอบใจทาง เอฟ ซี เพิ่นหลายๆคนเนี่ยเอา
อ่าขอบใจเลย
และผู้ใหญ่ใจดีทุกๆซองเด้อที่สดซอยน้องขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยด้วยจ้าแต่ก็ขอบใจพวกอายหมดทุกคนเด้อที่เสียสละที่เวลาและก็มาหาพวกน้องขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแรงไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยด้วยจ้า
ตัวแม่เด้บ่เป็นภาษาเจ้าก็ได้แม่
อืมบ่เป็นอยู่บ่ว่าเป็นอยู่บ่อ่า
เออแม่นบ่
อืม
เว้าภาษาเจ้าก็ได้
เว้าขอบใจเป็นภาษาเจ้าก็ได้
ขอบใจพอทงเด้อ
เด้อ
อืม
ขอบใจอยู่ดีไม่แห้งมันมูคู่คนลูกกันทีมงานนั่นเด้อ
โดย
อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้
โอ้ยเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
เอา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 เพิ่น
เออ
ไปอันนั่นก่อนซะไว้ไว้ก่อนสบายนี้เนาะเตรียมเตรียมเตรียม
มีแต่คัดสีสวีวันแบบอันนั้น
สีสวีวันเพิ่นไป
แม่น แล้วก็ อ่าอันนั้นเพิ่นบาทนี่เนาะ
มันยังเพิ่นล่างด้วยอันนั้นน้ำเปล่าซื่อๆมัน
โดย
อ่าเป็น
ไปไปเลยเด้อเนาะสบายดีเด้อสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีเฮงเบิดสุขูสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุขคนที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณละลายๆเนาะอ่าดีใจนำน้องๆเพิ่นได้รถคันใหม่แล้วพี่น้องเลยคันแรกในเฮือนเพิ่นว่าเนาะเอาไปแล้วสบายดีพี่น้อง